มัม อัมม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 ัม อาจารย์สวัสดีครับ อัมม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 ัม อัมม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 ัม คุยกันหน่อยที คุยกันหน่อย เดี๋ยวค่อยนอน เนาะ คุยกันน่ะ หืม เอาคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยเจ๊เอ๋ดิเจ๊เอ๋ดิอ่ะนับหนึ่ง สอง สาม อ่ะนับกันนับกัน นับเลขกัน หนึ่ง สอง อ่ะคุยกัน เอ้ยอ่ะคุยกัน จุกจิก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  จุกจิก อ่ะคุยหน่อยเร็ว อ่ะคุยหน่อยเร็ว อ่ะใครวะเนี่ย ตื่นแต่เช้าเนี่ย ตื่นแต่เช้าอาบน้ำตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมงอ่ะคนเก่งอ่ะ เนอะอาบน้ำก็ไม่ร้องเนอะ เนอะ ชอบอาบน้ำเหรอ ออกัสชอบอาบน้ำเหรอลูก หืม ชอบอาบน้ำ ชอบอาบน้ำชอบเย็นเย็น อ่ะเย็นเย็น เนอะ อะไรเย็นเย็น ปวดอื้อเปล่าเฮ้ออื้อน่ะ <laughs> อยากอื้อไหม ปวดอื้อหรือเปล่า อื้อก่อนนะ อืม หนูอื้อก่อน หนูหิวนม หนูหิวนมแล้ว หนูหิวนมแล้ว เออ วันนี้ออกัส ได้กี่วันแล้วจะสามเดือนแล้วครับ ออกัสจะสามเดือนวันที่ยี่สิบห้านี้แล้วครับ <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับอีกสองวันออกัสก็สามเดือนแล้วนะครับ ออกัสจะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ออกัสไม่ร้องแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับ ยี่สิบสามมกราคม <laughs> มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ จะสามเดือนแล้วนะครับ เนาะจะสามเดือนแล้วเนาะ ออกัสจะลง YouTube ไว้ดูเนาะ ตอนนี้สามเดือนกำลังอยากคุย ออกัสอารมณ์ดี เนอะ ไม่งอแงแล้ว <laughs> ไม่ดื้อแล้ว เอาเอาสวัสดีครับก่อนเอาสวัสดีครับเอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs> จบคลิปแค่นี้นะครับ อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มอีกทีหนึ่งยิ้ม ยิ้มหน่อย แค่นี้นะครับสวัสดีครับ จุ๊บ